สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะพบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่เก้านะครับ วันที่เก้านะฮะ ดูผลเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน อ่ะเดี๋ยวไล่ทีละ ตัวก่อนนะศูนย์หกแปดหกหกเลขน้อยพิเศษนะครับศูนย์หกแปดหกหกมาอยู่จุดนี้เลย ศูนย์หกแปดหกหกตรงนี้ ติดแค่เลขศูนย์นะครับ สามสี่หกสี่สี่นะฮะสามสี่หกสี่สี่นะครับ สามสี่หกสี่สี่อันนี้ไม่มีนะครับศูนย์ห้าเก้าแปดเก้านะครับได้เลขศูนย์อีกแล้วนะครับศูนย์ห้าเก้าแปดเก้านะครับ ได้แค่รูดนะฮะ นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ ไปดูของวันนี้นะครับ สามสี่หก สี่สี่นะ แปดศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์ อืม ดูเลขศูนย์นะฮะมาดูเลขศูนย์นะครับ เลขเจ็ด โอเคหาในกรอบนะฮะ ในกรอบนะครับเลขแปด เลขศูนย์ เลขเจ็ด สาม สี่เก้าหนึ่งโอเคตั้งที่เลขเจ็ดนะได้เลขเจ็ดนะครับวันนี้ จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะฮะ วิ่งรูดวันนี้เลข เจ็ดเลขเดียวนะฮะ ดูตัวเน้นนะครับดูตัวเน้นนะฮะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด แปดแปด เลขแปดมีหนึ่ง สอง สามนะครับ เลขหก หนึ่ง สอง สาม เลขสี่ หนึ่ง สอง สามนะ เลขเจ็ด หนึ่ง สอง สาม เลขเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขหก หนึ่งไปแล้วครับ เลขหก หนึ่ง สอง สาม โอเค เลขเก้า เลขห้านะฮะ เลขห้ามีหนึ่งตัว เลขสอง หนึ่ง ตัว นี่ศูนย์ อันนี้เจ็ด อันนี้เก้านะครับ ไปคนละเรื่องเลยนะวันนี้ ดู แปลกๆเหมือนกันนะฮะ ดูตัวนี้ดีกว่าที่ชนนะครับ สามสี่ สามสี่นะครับ เจ็ด สามสี่ เจ็ดนะ สี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสี่ อ่า เจ็ดสี่นะฮะ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดเก้านี่นะครับ จากการวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นนะครับ สามสี่เจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดแปดศูนย์ นี่น่าสนใจอยู่นะ สวยๆนะครับตัวนี้ นะครับ เจ็ดศูนย์ นะครับ ใส่แปดไปด้วยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ อ่า ส่วนวันนี้ลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ